แถลงข่าวเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับภาพยนตร์ มานีมานะ The Movie เป็นผลงานการกำกับของคุณนันทพล กมุทวณิชหรืออ้นอังกอร์ที่ตั้งใจสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของอาจารย์รัชนี ศรีไพรวรรณผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นั่นเอง งานแถลงข่าวภาพยนตร์มานีมานะ The Movie จัดขึ้นที่ที่ว่าการอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี โดยมีผู้ใหญ่ในจังหวัดให้เกียรติเดินทางมาร่วมงานมากมาย อาทิ สส.วรวงศ์วรปัญญา นายกองตีดร.ภาณุพงศ์สิริ นายอำเภอชัยบาดาล สจ.มยุรีบุญจันทร์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกดิเรกบุญจันทร์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยายโต๊ะ คุณวิชัยฉัตรยิ่งมงคล นายกเทศบาล และดารานักแสดงไม่ว่าจะเป็นเก่งกิตศิระวัชระ ไหลเป็นต่อ ตานุอนุชาศรีพลเลือน ตั้มกฤตภาสชัยองกา สั้นเดโชสุขเมือง
ครับกับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับกับผม นายวรวงศ์วรปัญญาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตที่5นะครับก็เป็นที่อำเภอชัยบาดาลลำสนธิท่าหลวงนี่เองนะครับในแง่ของการผลักดันแล้วก็ความรู้สึกนะครับเอาเป็นในแง่ของการผลักดันก่อนว่าในส่วนของมานีมานะเนี่ยเป็นสิ่งที่เยาวชนหลายๆท่านได้มีโอกาสได้สัมผัสในห้องเรียนบ้างก็ดีในข้างนอกที่มีผู้หลักผู้ใหญ่พูดถึงบ้างก็ดีนะครับแต่วันนี้ประเด็นสำคัญส่วนหนึ่งของการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็คือเราต้องทำให้เป็นที่รู้จักจริงๆและนำไปใช้ประโยชน์ได้ ผมก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ว่าพวกเราเนี่ยไม่ใช่แค่ผมคนเดียวเราจะมีส่วนร่วมในการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะเรื่องมานีมานะเนี่ยที่จะต้องสิ่งสำคัญของซอฟต์พาวเวอร์คือเราอย่ามาแบ่งแยกครับว่าเป็นของยุคในอดีตหรือปัจจุบันแต่ต้องร่วมสมัยนะครับแล้วสามารถที่จะเดินไปได้ด้วยกันคือไม่ตกยุคนะครับแล้วก็ไม่ทันสมัยจนเกินไปทำให้คนรุ่นก่อนรู้สึกถึงความแตกต่างหรือช่องว่างอันนี้คือสิ่งสำคัญของซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะครับเพื่อที่ให้ทุกรุ่นนะครับทุกช่วงอายุสามารถที่จะมีความสุขไปร่วมกันได้ครับผมครับในแง่ของการผลักดันก็คงต้องแบ่งเป็น2ภาคส่วนเนาะว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงหรือในส่วนของส่วนบุคคลเองในแง่การผลักดันเนี่ยอย่างแรกเนี่ยเราต้องทำให้คนเข้าใจก่อนคำว่าเข้าใจเนี่ยคือให้เห็นความสำคัญซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยจะไปต่อได้เนี่ยคือคนต้องสนใจและเห็นความสำคัญการที่เราจะไปโปรโมทเพียงอย่างเดียวแล้วทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันจะไม่สามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างแท้จริงการที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เนี่ยต้องออกมาจากแก่นแท้และให้คนเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญและความเข้าใจนะครับว่าจะสามารถเกิดประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับซึ่งเราค่อยไปต่อยอดกันในอนาคตไม่ว่าเราอาจจะเป็นในเรื่องของการจะ สานต่อในด้านของผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต แต่วันนี้เราเริ่มกันที่จุดเริ่มต้น เรามีบุคลากรที่เพียบพร้อมนะครับในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการก็ดีนะครับ ส่วนเอกชน หรือตัวผมเองก็จะร่วมด้วยช่วยกันผลักดันในสิ่งที่ผมทำได้อยู่ในข้อกฎหมายนะครับ ก็รู้สึกดีครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมก็พูดมาตลอดว่าจังหวัดลพบุรีเนี่ยเราถูกเปรียบเสมือนทางผ่าน ถามว่าวันนี้คนมองถึงลพบุรีรู้จักกันแต่อะไร รู้จักกันแต่ลิง คนจะมาบอกว่าลิงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ผมบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ถูกบูลลี่จากเรื่องลิง และเชื่อว่ามีพี่น้องอีกหลายคน ก็ถูกบูลลี่เรื่องนี้ ซึ่งผมก็ยื่นญัตติในการแก้ปัญหาเรื่องลิงภายในสภารัฐสภานะครับ เพื่ออยากจะให้แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าการที่เป็นที่รู้จักนะครับและไม่ได้เข้าใจมันอย่างถ่องแท้มันไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์อย่างเรื่องลิงมันไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์แต่ถามว่ากับเรื่องมานีมานะที่เราจะทำให้คนรู้จักมากขึ้น หรือทำให้ลพบุรีไม่ใช่แค่ทางผ่านทำให้คนต้องมาติดตามในอนาคตว่าเอ๊ะสถานที่จริง ๆ แล้วมันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ผมก็คงไม่ลงรายละเอียดมากก็ให้อุบไว้เผื่อให้พี่น้องประชาชนได้ไปสัมผัสหนังหลังจากที่เราทำโปรเจกต์จบเรียบร้อยแล้วให้เขาสัมผัสเอง แล้วมาติดตามเองให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์โดยอย่างแท้จริง อย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับ ยังไงส่วนตัวก็ยังมองว่า เราสามารถที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ เปลี่ยนแปลงใน ทำให้ลพบุรีไม่ใช่ทางผ่านได้ครับ
ครับก่อนอื่นผมภาณุพงศ์ศิริในอำเภอชัยบาดาลนะครับก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ทางคณะผู้จัดภาพยนตร์นะครับแล้วก็ท่านผู้กำกับภาพยนตร์ได้เลือกพื้นที่ของเรานะครับในการเป็น location ในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องมานีมานะนะครับเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่ที่เป็นสถานที่ที่จะย้อนวันวานนะครับหรือว่าเป็นสถานที่จะโหยหาอดีตซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของบทเรียนเรื่องมานีมานะแล้วก็รวมถึงด้านบุคลากรเราก็ได้มีการเฟ้นหาไม่ว่าจะเป็น กำนันนะฮะ ครูรวมถึงปลัดอำเภอนะฮะแล้วก็นักเรียนนะฮะซึ่งวันนี้เราในวันแถลงข่าวนี้เราก็ได้จัดเตรียมมาด้วยครับ ใช่ครับซึ่ง ตัวผมเองก็อาจจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะฮะอาจจะไม่แน่ใจว่าท่านผู้กำกับจะให้รับบทเป็นนายอำเภอหรือเป็นใดก็ผมจะเข้าไปมีส่วนร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้รวมถึงตัวท่านกำนันเองวันนี้ก็มานะครับแล้วก็คุณครูเราจะใช้นักแสดงที่เป็นในระดับพื้นที่ด้วยเพื่อให้ถ่ายทอดออกไปให้เห็นถึงความน่ารักความสดใสนะครับของนักเรียนที่จะเข้าไปอยู่ในบทเรียนและเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องละครเรื่องมานีมานะครับ
ดิฉันนะคะนางมยุรีบุญจันทร์นะคะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีรู้สึกยินดีนะคะคือเรื่องหนังเรื่องมานีมานะมานี่คือตื่นเต้นเลยนะคะจะได้เป็นแบบเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่ในเขตพื้นที่นะคะก็ยินดีและก็ตั้งใจนะคะสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะอยากให้มาชมกันเยอะๆค่ะ
นอกจากนี้แล้วทางจังหวัดยังมีโครงการ
ก็เป็นเดี๋ยวเสนอโครงการขึ้นไประดับจังหวัดอีกครั้ง
เห็นมีข่าวเนี้ยมาว่าท่านสจจะไปร่วมเป็นแขกรับเชิญในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
ด้วยครับ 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 น่าจะเป็นคุณแม่ของมานีหรือไม่ก็มานะครับ
ก็
คุณแม่และคุณพ่ออยู่ใกล้ๆกันเลยครับ
ค่ะ
คุณพ่อ
ขอบพระคุณค่ะ
ผมอดิเรก บุญจันทร์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยายโต๊ะก็ยินดีที่จะสนับสนุนทุกเรื่องนะครับ เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ดี แล้วก็ทำให้ อำเภอชัยบาดาลและจังหวัดลพบุรีเราเนี่ยได้มีชื่อเสียงครับ ก็ดีใจที่ท่านผู้กำกับอ้นครับเล็งเห็นทางจังหวัดลพบุรีนะครับ ผมก็ยินดีช่วยเหลือทุกอย่างครับ
ถ้าเกิดอยากจะให้ท่านพูดเชิญชวนแบบว่าคุณผู้ชมให้รอติดตามว่าเรื่องนี้มันมีเสน่ห์ไงอยากให้ท่านช่วยแบบเชิญชวน
ครับก็ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ เชิญ ติดตามนะครับ แล้วก็มันเป็นอะไรที่น่าค้นหาน่าแสวงหานะครับ ก็เชิญมาชมกันมากๆครับ
ครับสวัสดีครับผมนายวิชัยฉัตรยิ่งมงคลนายกเทศมนตรีตำบลลำนาลายครับ การที่ให้ทางเทศบาลคัดหาเด็กเข้ามาร่วมเล่น การแสดงประมาณ 200-300 คนผมคิดว่าผู้ปกครองของเด็กคงมีความตั้งใจและอยากนำลูกหลาน ได้ออกมาแสดงออกถึงภาพลักษณ์ในอดีตสู่อนาคต อดีตคือ ไม่มีสื่อสารมวลชนไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรทั้งนั้นอนาคต อย่างที่บอกว่าเราใช้โทรศัพท์คุยกันเราไม่เห็นภาพในอดีตหนังเรื่องนี้จะเป็นภาพเล่าในอดีตที่ส่อว่าในอดีตคืออะไรและนำกลับไปใช้ได้อีกครั้งหนึ่งครับไม่มีความหนักใจครับถ้าจะให้ผมไปเป็นนักการพันโรงในการพาเด็กทำความสะอาดผมยินดีครับ
รับบทนี้
ค่ะอยากให้ท่านฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยากจะพาลูกหลานมาแสดงร่วมแสดงในเรื่องนี้หน่อยค่ะว่าจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
ครับที่ฝากถึงพ่อแม่เด็กนะครับไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากเลยครับขอให้เด็กมีการกล้าแสดงออก นะครับกล้าแสดงออกในสิ่งที่ดีในสิ่งที่พร้อมที่เราจะไปนั่นแหละครับคือมาแสดงออกในภาพยนตร์เพื่อสื่อไปให้เห็นถึงต่างๆถึง สถานที่ที่คุณเล่นสถานที่โรงเรียนผู้ปกครองครูนะครับ ในเป็นภาพลักษณ์ที่ดีครับ
ด้วยจริงๆบ้านเรานะครับหนีไม่พ้นว่าหนังเด็กเนี่ยมันไม่มีนานละ นานมากๆแล้วตั้งแต่แฟนฉันหรือตั้งแต่ ของ หลายๆเรื่องนะครับที่ไม่มีเนี่ยมันนานมากฉะนั้นผมเลยเห็นว่าเราควรจะทำอะไรที่เพื่อเยาวชนด้วยแล้วก็อย่างที่บอกนะครับซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่ด้วย โดยที่ผมศึกษาดูจากหนังสือของอาจารย์รัชนีศรีไพวรรณนะครับแล้วก็ได้กล่าวถึงเด็กๆก็เลยอยากจะ จัดมาเป็นภาพยนตร์สำหรับเยาวชนสำหรับเด็กๆดูสบายดูสนุกแล้วก็จะ ดูไปแล้วก็ยิ้มไปครับถึงนึกถึงตอนเราเรียนประถมป.1 ถึงป.6 โดยประมาณนะครับ แต่ว่าอุบไว้ก่อนว่าอาจจะมีภาคต่อว่าตอนโตพวกเขาเป็นอะไรกัน มานีมานะปิติชูใจเพชรโตแล้วเป็นอะไรหลายๆคนน่ะอาจจะมีข้อสงสัยด้วยซ้ำว่าเอาแล้วเด็กกลุ่มเนี้ยที่อาจารย์รัชนีเขียนเนี่ยโตขึ้นมาเขาเป็นอะไร โตขึ้นมาเขาอาจจะเป็นปลัดหรือโตขึ้นมาเขาอาจจะเป็นสสในปัจจุบัน อันนี้ขออุบไว้ก่อนนะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ เรื่องของมานีมานะนะครับ แล้วก็คงต้องขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทั้งข้าราชการทั้งหมดเลยนะครับแม้กระทั่ง ฝ่ายเอกชนของลพบุรีด้วยนะครับ ทุกๆภาคส่วนทุกฝ่ายที่ร่วมสนับสนุนนะครับ สนับสนุนพื้นที่สนับสนุนในการประสานงานกับนักเรียนนักศึกษาหรือว่านักแสดงทั้งหมดนะครับ เราก็คงต้องกล่าวว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับความอนุเคราะห์นะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับมานีมานะ